สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ย้อนดูยิ่งลักษณ์ ทรัพย์สินถูกขายทอดตลาด วิษณุรับเอง ยึดแล้วถอนเงินจริง ย้อนดูยิ่งลักษณ์ ทรัพย์สินถูกขายทอดตลาดไปทีละชิ้น ด้วยคำสั่งดังกล่าว วิษณุรับเอง ยึดแล้วถอนเงินจริง เฉพาะทรัพย์สินในชื่อยิ่งลักษณ์จากกรณีวันนี้ สอง เมษายน ศาลปกครองกลาง อ่านคำพิพากษาคดีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีกับพวก รวมสองคน ยื่นฟ้องนายกรัฐมนตรีกับพวกรวมเก้าคน กรณีขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังที่ หนึ่งสามห้าหนึ่งทับสองห้าห้าเก้า ลงวันที่ สิบสาม ตุลาคม ห้าเก้า ที่ให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจำนวน สามหมื่นห้าพัน ล้าน โดยระบุเหตุผลว่าเป็นคำสั่งไม่ชอบด้วยกฎหมาย และอดีตนายกเพียงคนเดียวไม่สามารถที่จะระงับยับยั้งโครงการ หรือให้มีการเบิกจ่ายงบประมาณได้ตามที่ได้นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น โลกออนไลน์มีการแชร์ เฟซบุ๊ก ของนางสาวยิ่งลักษณ์ที่โพสต์เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เปิดเผยว่าทรัพย์สินของตนที่โดนยึดนั้นถูกขายทอดตลาดไปทีละชิ้นด้วยคำสั่งยึดทรัพย์ดังกล่าวโดยระบุว่าหลายคนคงคิดว่าช่วงนี้ดิฉันทำไมเงียบหายไปยังมีความสุขดีอยู่ไหมบางครั้งการพยายามไม่คิดมากทำใจให้สงบมีความสุขก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นในสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปแต่ความสุขเหล่านั้นก็อยู่บนความสุขที่น่าชื่นอกตรมเพราะนอกจากตัวเองจะต้องพลัดพรากจากลูกจากครอบครัวและจากพี่น้องประชาชนมาอยู่ต่างแดนแล้วยังต้องสูญเสียบ้านทรัพย์สินบัญชีธนาคารรวมถึงทรัพย์สมบัติส่วนตัวที่ตนเองหามาตั้งแต่ครั้งยังไม่ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจนมาเป็นนายกรัฐมนตรีและสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ตอบแทนดิฉัน ดิฉันสูญเสียบ้านที่ถูกยึดและขณะนี้ทรัพย์สินของดิฉันก็กำลังถูกกรมบังคับคดีประมูลชิ้นต่อชิ้นดิฉันใช้ข้อต่อสู้ทางกฎหมายทุกรูปแบบแล้วแต่ก็ไม่สามารถจะหยุดยั้งได้เพราะนายกรัฐมนตรีชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ตั้งแต่เมื่อครั้งที่ยึดอำนาจและจนถึงปัจจุบันมาตรา สี่สิบสี่ ก็ยังคุ้มครองเจ้าหน้าที่อยู่ทุกคนจึงเร่งดำเนินคดีกับดิฉันโดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายเพราะจริงๆแล้วคดีต้องรอคำพิพากษาศาลปกครองที่ถึงที่สุดว่าดิฉันแพ้คดีก่อนจึงจะสามารถนำทรัพย์เหล่านั้นมาขายทอดตลาดได้เป็นการถูกกระทำที่ไม่เหมือนใครในประวัติศาสตร์ซึ่งการนำเอาข้ออ้างของมาตรา สี่ สิบสี่ มาอยู่เหนือคำพิพากษาของศาล นอกจากไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครแล้ว ยังไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ผลกระทบของการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ให้มีอำนาจเหนือรัฐาธิปัตย์ ถือเป็นการทำลายสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยอีกด้วย วันนี้ดิฉันเองจึงอยากจะขออนุญาตเล่าความในใจว่าดิฉันเองก็ต้องต่อสู้เรื่องของการถูกประมูลทรัพย์สินทุกชิ้นที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจนักแม้กระทั่งทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่ให้มาดิฉันก็ไม่สามารถที่จะปกป้องเอาไว้ได้ดิฉันต้องอดทนต่อความเจ็บปวดและสะเทือนใจทุกครั้งที่รับทราบว่าทรัพย์ถูกทยอยขายไปทีละชิ้นทีละชิ้นบางครั้งดิฉันก็ต้องปลอบใจตัวเองและบอกกับตัวเองว่าหากเรายังเศร้าและจมปลักอยู่กับอดีตเราก็จะไม่มีความสุขเรายังต้องมีภาระและดูแลอีกหลายชีวิตที่เขาฝากความหวังไว้กับเราดังนั้นดิฉันจึงต้องพยายามยืนและมองไปข้างหน้าโดยมองอดีตเป็นประสบการณ์และคนเราควรจะอยู่เพื่อวันนี้และเพื่ออนาคตไม่เอาอดีตมาทำให้เราไม่สามารถจะหลุดพ้นหรือเดินไปข้างหน้าไม่ได้เพราะวันนี้ดิฉันพยายามที่จะบอกว่าดิฉันอยู่กับปัจจุบันและอยู่กับอนาคตเราจะต้องเข้มแข็งและสู้ต่อไปแต่สิ่งหนึ่งในอดีตที่ดิฉันไม่เคยลืมคือความไว้วางใจที่พี่น้องประชาชนมีต่อดิฉันโดยเสมอมาค่ะ หากย้อนไปก่อนหน้าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเคยกล่าวในกรณีที่นางสาวยิ่งลักษณ์อ้างว่าเงินในบัญชีที่ถูกอายัดและถูกถอนออกหมดว่ายอมรับว่ามีการถอนเงินออกไปจริงจากห้าบัญชีจำนวนเงินไม่ถึงหนึ่งล้านบาทและกรมบังคับคดีมีอำนาจที่สามารถดำเนินการได้สำหรับเงินใน สิบเอ็ด บัญชีที่เหลือนายวิษณุกล่าวตอบว่ากรมบังคับคดีทำได้เพียงอายัดไว้เท่านั้นเช่นเดียวกับที่ดินเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการโยกย้ายถ่ายโอนเบื้องต้นการตรวจสอบยังจำกัดวงอยู่เพียงทรัพย์สินที่มีชื่อนางสาวยิ่งลักษณ์ถือครองเท่านั้นและต่อไปอาจต้องตรวจสอบทรัพย์สินที่คาดว่าจะถูกถ่ายโอนฝากไว้กับคนใกล้ชิดอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ